เทคนิคทำให้ห้องสวยด้วยทฤษฎี 60 30 10 เพื่อนๆเคยได้ยินกันไหม วันนี้เจเรช่างรู้มีคำตอบ ทฤษฎี 60 30 10อ่ะก็คือเป็นการแบ่งสีออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือจะเป็นสีหลักจะใช้ 60% สีรองจะใช้ 30% และสีไฮไลท์อีก 10% สีแรกคือสีหลัก 60% นะ จะใช้พวกองค์ประกอบใหญ่ๆในห้อง เช่นผนัง กำแพง เพดาน ฝ้า พื้น พวกนี้คือองค์ประกอบใหญ่ๆในห้อง มันจะช่วยคุมโทนโดยรวมในห้องได้ง่าย คนส่วนใหญ่จะใช้เป็นพวกสีโทนธรรมชาติ สีขาว สีครีม หรือสีเทา สีที่ 2 ก็คือสีรองคือใช้ 30% สีรองอ่ะคือส่วนใหญ่เขาจะเลือกไปทางให้มันโดดเด่นมากกว่าสีหลัก มันจะทำให้ห้องอ่ะดูมีมิติและน่าสนใจมากขึ้น สีพวกนี้มันจะไปอยู่ในพวกแบบเช่นเฟอร์นิเจอร์ พรมปูพื้น หรือพวกผ้าม่าน สีที่ 3 คือสีไฮไลท์ใช้ประมาณแค่ 10% แต่สีเนี้ยก็คือเป็นสีที่สำคัญอยู่นะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้สีที่เข้มไปเลย หรือเป็นคู่ตรงข้ามกับสีรอง คือจะทำให้ห้องดูมีมิติขึ้นไปอีก สีพวกเนี้ยจะไปอยู่ในพวกแบบปลอกหมอน ภาพตกแต่ง หรือว่าโคมไฟ หรือพวกแจกัน พวกแบบของตกแต่งเล็กๆน้อยๆอ่ะ จะใช้สีเนี้ยก็คือจะเหมาะมาก เพื่อนๆลองเอาทฤษฎีนี้ไปใช้กันดูนะ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ปินดูหน่อยนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปปินด้วยนะคะ ปินไปก่อนนะ บ๊ายบาย